คุณผู้ชมครับหลังจากที่ชาวบ้านนะครับได้เข้ารับการอบรมจากอาจารย์จันทนีแล้วก็อาจารย์พลังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับบทสรุปของการแก้ไขปัญหาครับในวันนี้เดี๋ยวเรานะครับจะมาทำกิจกรรมร่วมกันครับคุณผู้ชมครับโดยที่จะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการผลิตเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือการปลูกข้าวโพดม่วงครับรวมไปถึงการศึกษาในด้านของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับจากข้าวโพดม่วงเนี่ยไปเป็นสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนครับบรรยากาศในการทำกิจกรรมในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะครับเดี๋ยวให้อาจารย์จันทนีอธิบายได้เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ถึงกระบวนการที่เราแปรรูปแบบครัวเรือนนะคะ
ครับ
อันนี้เริ่มจากซังข้าวโพดนะซังข้าวโพดม่วง
อืม ครับ
เอามาต้มได้เป็นน้ำสีม่วงๆเข้มๆนะซึ่งในนี้มีสารแอนโทไซยานินเยอะมากๆเลยนะ
ครับ อืม
เราสามารถที่จะดื่มได้ แต่เพื่อที่จะให้รสชาติปรุงแต่งนิดนึงให้รสชาติกลมกล่อมอร่อยเปรี้ยวหวาน
ครับ
เราก็อาจจะเสริมพวกน้ำผลไม้เข้าไป
อ่า
นะ อย่างเช่นอาจจะเป็นน้ำส้มน้ำสับปะรดน้ำมะนาวนะให้โทนเปรี้ยวอาจจะเติมน้ำตาลมากน้อย
ครับ
แล้วแต่ความหวานที่เราชอบนะคะ ก็ผสมลงไปก็ได้เป็นเครื่องดื่ม
อืม
พร้อมดื่มนะ เพื่อสุขภาพ และเราสามารถที่จะทำขายได้ในครัวเรือนบรรจุขวดได้นะคะ แต่เราต้องบรรจุขวดเหมือนกับ ร้อนๆนะ ร้อนๆแล้วก็ใส่ขวดไม่ได้ร้อนจัดนะคะ ถ้าเป็นขวดพลาสติกก็จะอันตราย เสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บปิดให้สนิทเข้าตู้เย็น
อืม
เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูด
ครับ
นะคะ ก็จะเก็บได้สัก 3-4 วันแต่ถ้าจะให้ดีนะขายภายในวัน2วันก็จะดีถ้าจะเก็บให้นานก็แช่แข็งในลักษณะเป็นเครื่องดื่มแช่แข็งไปแล้วก็ค่อยเอาออกทยอยออกมาขายได้
อ่า ครับ
ชิมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวลองชิมได้เลยครับ
อันนี้ให้ชิมได้เลยค่ะ
รสชาติก็อร่อยนะครับเมื่อกี้
อร่อยไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่ชิมกันแล้วรสชาติดีไหมครับ
ใช่ไหม
แก้วที่สองแล้วนะ
แก้วที่สองแล้วค่ะ
แก้วที่สามแล้วนี่คิดตังค์นะครับ
ชิมได้ชิมได้เรื่อยๆ ก็คือเกษตรกรกลุ่มนี้
อืม
เขาบอกว่าเขาต้มข้าวโพดม่วงขายมานานพอสมควร
อืม
แต่น้ำเขาไม่กล้ากิน
อ่า
ยังไม่มีใครเคยชิมน้ำต้มซังข้าวโพดเลย
อ่า
วันนี้เลยได้โอกาสว่า ชิมน้ำ ซังข้าวโพดและต่อไปเนี่ยอย่าทิ้งนะคะทำทานเองในครัวเรือน
ครับ ครับ
อาหารเครื่องดื่มพวกนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยเพราะว่ามันมีสารแอนโทไซยานินมีเยอะกว่าในน้ำกระเจี๊ยบอีกนะคะ
อืม และอย่างไอตัวสารแอนโทไซยานินที่อาจารย์พูดเนี่ยครับมันช่วยเรื่องอะไรเป็นหลักอะครับผม
ไอสารตัวเนี้ยมันช่วยเกี่ยวกับพวกรักษาป้องกันนะโรคเรื้อรังต่างๆได้อย่างเช่นอย่างพวกเบาหวานนะมันก็ช่วย
อืม อ๋อ
ลดภาวะที่ความลำบากหรือเจ็บป่วยของคนเบาหวานได้โรคเส้นเลือดอุดตันนะเกี่ยวกับพวกภูมิแพ้นะพวกภูมิแพ้นี่ก็ช่วยได้เยอะค่ะพวกภูมิแพ้เยอะ
อืม โรคภูมิแพ้อันนี้เป็นกันบ่อยนะครับในกรุงเทพเป็นกันบ่อย มีประโยชน์จริงๆเห็นอาจารย์บอกว่ามีเยอะกว่าในเมล็ดข้าวโพดด้วยใช่ไหมที่แกนของมันที่ซังของมันเนาะ
จ้ะ ใช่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 มากกว่าเป็น10เท่านะมากกว่าเป็น 10เท่า
เป็น 10 เท่า
อันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะอันนี้เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่า เราจัดการเรื่องเมล็ดไม่ค่อยได้เนาะ
อืม
จัดการยากมากเลยเพราะว่าปลูกแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่ฝักเล็กๆเราขายฝักใหญ่ไปหมด
ครับ อืม
ฝักเล็กไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
นะเราก็อาจจะปล่อยทิ้งไว้ที่แปลงให้มันแห้งที่แปลงเป็นการสุกแก่ที่แปลงเป็นเมล็ดแห้งเก็บเกี่ยวในระยะแห้งอาจจะเป็นถึง95วันนะ
อื ม อืม
แทนที่จะเราเก็บกี่วันเอง60กว่าวันใช่ไหมถ้าเราจะเก็บพร้อมใช้ที่จะแปรรูปสำหรับการทอด
ครับ ครับ
เราก็เอาไปเขาเรียกว่ากึ่งแปรรูปก็เอาไปต้มให้มันสุกก่อนพอสุกเสร็จเราก็ต้องเอาไปตากอีกทีหนึ่งนะตากให้แห้งอีกรอบหนึ่งนะพวกนี้เนี่ยเอาไปตากแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เก็บได้อีกนานเหมือนกันได้ประมาณ
อืม อื ม ครับ
4-5 เดือนหรือ6 เดือนแล้วแต่กระบวนการเก็บ
อืม
ถ้าเก็บให้ดีถ้าเราต้มนึ่งแล้วให้แห้งเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าเก็บแบบสูญญากาศอันนั้นน่ะก็จะเราจะใช้เมื่อไหร่เราก็เอามาทอดแบบนี้ค่ะทอดแล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์
อืม อืม ครับ
ตัวทอด
อันนี้คือทานเป็นขนมขบเคี้ยว
นะคะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยชาวบ้านนะครับก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์พลังนะครับแล้วก็กำลังจะมาลองปลูกข้าวโพดม่วงกันดูนะครับเอาเลยครับคุณพ่อครับ
ครับหยอดเลยครับ
จัดการเลยฮะ
ปิดเลยโอเคครับเข็นเลยครับเข็นเลยครับ เข็นเลยครับ
อ๋อแล้วก็เข็นไปตาม
เข็นเลยครับ
ร่องที่ทำเอาไว้แบบนี้นะครับ
ครับ ช้าๆนิดนึงครับ
แต่สีเมล็ดสวยมากเลยอ่ะเป็นสีชมพูด้วย
แต่โดยทั่วๆไปถ้าเกษตรกรมีพื้นที่ไม่มากเขาก็จะ อาจจะหยอดแล้วก็ปลูกเองก็ได้หรือจะใช้เครื่องใช่ครับใช่ครับหรือว่าก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออีกแบบหนึ่งคือเขาเรียกว่าแจ็ค
อ๋อใช้มือ อืม อ่ะฮะ
อันนั้นก็จะง่ายอันนั้นก็จะปลูกแต่ก็จะช้ากว่าตัวนี้ครับ
คล้ายๆเหมือน ไม้แล้วก็จิ้มลงไปทีละจุดทีละจุดอ๋อแต่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเดินไถไปก็ได้ทั้งเส้นเลยอย่างนี้
ครับอันนี้เร็วครับอันนี้เร็ว
เอามาแล้วครับ
อ่าอันนี้ก็สองแถวแป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้เราพูดคุยกันก็
อ่ะฮะ
น่าจะสัก2-3 นาทีก็เสร็จแล้วสองแถว
ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้พี่โตจะปลูกละ
พอดินเยอะๆก็ปลูกง่าย อ้าว มาครับคุณพ่อ เดี๋ยวแถวนี้ผมจัดการเอง
เอาตรงๆครับ
อะไรนะครับ ติดริมข้างนี้ไปเลย
ครับ
ตามร่องเลยนะครับ
ครับ
มาไป ไม่ง่ายนะคุณผู้ชม
<laughs>
ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายครับ สนุกมากแต่ว่าแค่2แถวดีกว่าพอแล้วนะฮะแล้วก็ ใครที่เห็นแล้วคิดว่าง่ายเนี่ยอยากให้มาลองทำเองนะครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ อาจารย์ครับอาจารย์มีข้อเสนอหรือว่าข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับในขั้นตอนการปลูกนี้
ก็เวลาปลูกเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งที่จำเป็นมากที่สุด คือเรื่องของการให้น้ำ
ครับ
ต้องให้น้ำให้สม่ำเสมอ
อืม
เพราะว่าพอให้น้ำสม่ำเสมอ มันจะงอกมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นการดูแลจัดการอะไรต่างๆรวมทั้งอายุเก็บเกี่ยวมันก็จะ
อืม
สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นมันก็จะดูแลเก็บเกี่ยวอะไรง่ายทั้งหมดเลยครับ
อื ม อ๋อก็คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนเริ่มต้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
ให้ถูกวิธีนี่แหละ นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ผมว่าชาวบ้านเนี่ยได้ความรู้จากอาจารย์พลังเยอะเลยเดี๋ยวเราเอาใจช่วยคุณพ่อท่านนี้ก่อนนะฮะให้เข็นไปถึงนู้นคุณพ่อบ๊ายบายกล้องได้นะครับ
ครับ ครับ